โอ้ ตอนเข้ามานี้อย่างเท่เลย
อืม กามาเป็นร้อย
มาเป็นฝูงเลย
โอ้โห
ชอบอ่ะ มันเหมือน แก้วหูจะแตก โอ้โห ดีดนิ้วด้วย
โอ้ ไปไปที่นั่งดีกว่า
นำเลยนำเลยเดี๋ยวขับมอไซค์ตาม
เออมา
ไปไปไปโอ้โหดูภาพดิแม่งเหมือนคนบ้าว่ะ เหมือนแบบเพิ่งออกจากโรงพยาบาลน่ะยังไม่ได้กินยาด้วย
อะไรวะเนี่ย อีกสอง
ไหนดูรถดูรถให้สมฐานะดิใครใครขับดูรถให้สมฐานะดิ
ขอรถหรูๆหน่อย
ไม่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 
เออพอไหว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 
พี่เจต้องพี่รถพี่เจพี่เจเปล่าเดี๋ยวรถพี่เจก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว อืมอืมอืม
ไม่มีรถที่ไม่มาเลยรถที่ไม่ได้
เนี่ยรถ
โอ้โห
เลยไม่ไหวอ่ะลายอย่างเงี้ย
สินนะสินมีเปล่าเอ้ยสินมีนี่สินมี
รถอาร์พี
เอาเอาสินสินรถอะไรสินรถอะไรเออตำรวจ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 
สินขับ รถตำรวจ
กูไม่ได้เปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวรถทองเวรกรรม
ไอ้ ไอ้เหี้ยชิบหายแม่งศรีธัญญาแม่งรวบไปศรีธัญญา
แล้วแม่
รวบรวบสี่
แจ้งตำรวจโดนรวบหมดเลย
แม่คนบ้าขโมยรถตำรวจมานี่หว่า
แม่งมีคนแจ้งตำรวจแล้วมารับไปหมดเลยสี่คนแม่งบ้าศรีธัญญา
ขับไปไหนวะเนี่ย
โอ้โหโดนรวบหมดเลย
โอ้โห